วันนี้ฝนตกมากเลยวันนี้ ตกหนักมากเลยครับวันนี้ฝน ไม่ต้องห่วงครับ ที่นี่มีหลังคา ทำหลังคาขึ้นมาเอง ฝนตกไม่กลัว วันนี้ มาขายแทนแม่น้องอาร์ม แม่น้องอาร์มไป ขายหน้าโรงงาน เอาเงาะไปด้วย ก็เลยมาขายนัดนี้แทนแม่น้องอาร์ม ก็ ทีแรกว่าจะเอาเงาะมาขายที่นี่ด้วยฮะ แต่ก็พอดีแม่น้องอาร์มบอกว่า เพื่อน แม่ค้าก็ขายเงาะอยู่ ไม่ต้องเอาเอามาขายเกรงใจเขาเพราะเป็น เพื่อน เพื่อนกันฮะเพื่อนพ่อค้าแม่ค้าด้วยกัน ขายด้วยกันมานาน ก็ เดี๋ยวเอามาขายตัดราคาเขา มันก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะเคืองกัน ก็เลย ไม่ได้เอามา เอาแต่ขนมมา ก็แม่น้องอาร์มก็เอาเงาะไปหมดเลย เอาไปขายหน้าโรงงาน คิดว่าขายดีฮะหน้าโรงงาน เอาเงาะไปด้วยเอาขนมไปด้วย ก็เลยมาแทนแม่น้องอาร์มวันนี้ ก็เดี๋ยวดูตอนเย็นนะ แม่น้องอาร์มจะขายดีไหมขายเงาะ ขายไม่แพงครับเงาะ รับได้ไหมครับ ตกหนักครับวันนี้ มา ถึงนัดน้อยเดียว ฝนกระหน่ำเลยตกหนัก ไม่รู้แม่น้องอาร์มเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ ตกหรือเปล่าไม่รู้ แต่แม่น้องอาร์มยังไม่ได้ไปนะต้องไปรับน้องอ๋อมน้องอิ๋วที่โรงเรียนก่อน ไปหน้าโรงงานไปสายๆได้ฮะประมาณสัก สี่โมงเย็นก็ได้ ขายช่วงเย็นๆนะ ห้าโมงเย็นพนักงานออก แม่เขาต้องไปรับน้องอ๋อมน้องอิ๋วก่อน ผมก็ต้องมาก่อนครับ กลับจากสวนเงาะเมื่อเช้าก็รีบทำนมแล้วก็ มามานัดก่อนมามาแทนเขา เขาบอกให้มาลงนี้ ก็ ไม่ได้เอาเงาะมา แม่เขาไปหมดเลย ก็เดี๋ยวไป ขายที่นัดอื่นได้ครับ นัดนี้เพื่อน แม่ค้าเขาขายขายอยู่ไง เดี๋ยวมาขายตัดราคาเขาเดี๋ยว เดี๋ยวจะเคืองกันเฉยๆ ตลาดนัดนี้ตลาดนัดใหญ่ฮะ คนเยอะเป็นนัดใหญ่ แล้วก็ ขายมานานนะตลาดนัดนี้ ขายมาตั้งแต่เริ่มขายของใหม่ๆเลย ก่อนใหม่ๆก็ ยังยังโล่งๆไม่มีหลังคาอะไรกันหรอก ก็ นานๆไปก็ทำหลังคากันเอาเอง เป็นเป็นที่ประจำ ขายมานานนะ มีทุกอย่างครับครบ ค้าแม่ค้านี่ก็เป็นพ่อค้าแม่ค้าเก่าทั้งนั้นแหละ ขายด้วยกันมานานแล้ว ถ้าจะเอาอะไรมาขายก็ต้องดูเพื่อน พ่อค้าแม่ค้าด้วยกันด้วยว่าเขามีอะไรมาขายหรือไม่มีอะไรมาขาย ถ้าเขาไม่มีอะไรมาขายนี่เราก็เอามาขายได้ครับแต่ถ้าเอามาขายซ้ำๆกันนี่มันก็ ก็ยังว่านะฮะ แต่เราขายขนมนี้ก็ไม่มีใครมาขายซ้ำนะ เพราะคนจัดจะไม่ให้จะให้ไม่ไม่ให้ขาย ซ้ำกัน ก็ขายซ้ำได้ฮะแต่ต้องไปอยู่ที่อื่นไกลๆฮะจะไปอยู่ใกล้ๆกันไม่ได้ฮะเพราะเราเป็นพ่อค้าแม่ค้าเก่า แม่น้องอาร์มบอกว่าจะเอาเสื้อผ้าไปด้วย บอกว่า มันครึ้มๆมาฝนจะตกไม่ต้องเอาไป เอาแค่ขนมกับเงาะไปก็พอ มันก็ตกจริงๆฮะฝน ตกหนักด้วย ก็เสื้อผ้ามือสองก็พอขายได้ฮะ อืม ก็ ขายได้เรื่อยๆฮะ พม่าพม่าซื้อกันดีฮะ ก็ยังเหลือเยอะอยู่ วันนี้ก็ทำขนมมาไม่เยอะฮะ อันนี้ กลัวฝนตกเลยทำไม่ค่อยเยอะขายพอหมดก็พอแล้ว เห็น เห็นดำปือมาก็ก็ก็หยุดหยุดทำหน่อยก็ทำแค่นี้ก่อน พอขายหมดแล้ว เดี๋ยวฝนตกหนักแล้วลูกค้าไม่มาเดินกัน มันจะเฉอะแฉะไง แต่ดีหน่อยตกเร็วฮะ คิดว่า ห้าโมง ห้าโมงคนก็คงคงจะมีฮะฝนหยุดแล้ว ฝนหยุดลงแล้ว ทำมาไม่เยอะ มี พวกไส้แค่นี้ แม่น้องอามก็ไปไม่เยอะฮะ พอเอาเงาไปด้วย ตลาดนัดนี้เป็นตลาดนัดใหญ่ครับ ใหญ่ ใหญ่มาก ตลาดนัดใหญ่ แต่คนก็เยอะ ช่วง ถ้าเป็นวันโกนนะ คนเยอะมาก ทุก วันจ่ายวันใกล้ๆศาสตร์จีนตรุษจีนนะ คนจะเยอะมาก อะไรครับ ยี่สิบครับ ขอบคุณครับ ขนมนี้ทำใหม่ทุกวันครับ ทำวันต่อวันครับ ทำเสร็จก็มาขายเลย มาขายบ่ายก็ ทำช่วงนี้ฮะ ก่อนเที่ยงฮะ สิบ สิบเอ็ดโมงประมาณสิบเอ็ดโมง สิบโมงสิบเอ็ดโมงบางทีนะ ถ้าเสร็จก็บ่าย เสร็จไม่เกินบ่ายสองโมงครึ่ง ถ้าไปนัดเช้าก็ ก็จะตื่นช่วงประมาณตีตีสาม เพราะว่า ตีห้าเนี่ยก็ต้องออกจากบ้านแล้วไปขายเช้า ขายเช้าก็จะขายได้ พักหนึ่งฮะ ประมาณช่วงหกโมงถึงแปดโมง หกโมง